นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นานยตระโพชฌาตปัสสะ นานยตระอินทริยสังวรา นานยตระ สัพพนิสกา โสติปัสสามิ ปานินัน ติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จ พระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้า แด่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยสมควรแก่กาลเวลา ในพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบท หัวข้อกระทู้ธรรมที่จะนำมาแสดง ในวันนี้ โดยย่อชื่อว่าโสติธรรม คือธรรมะเป็นเหตุเป็นที่ตั้ง แห่งความสุขสวัสดี ท่านพุทธศาสนิกชนมุ่งปฏิบัติธรรม ก็เพื่อให้เกิดความสุขสวัสดีทางกาย ทางกายทางใจ ก็เหมาะที่จะได้บำเพ็ญชีวิตนี้ให้ตลอด ปลอดภัยมีความสุขไป ตลอดปีหรือทุกๆปี จึงได้นำธรรมะที่เป็นโสติธรรม หรือธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความเป็น สวัสดีคือความปลอดภัย มาแสดง มนุษย์เราทุกคนที่เกิดมาในเบื้องต้นทีเดียว ก็ไม่ได้นึกว่าตนจะเกิดมาเพื่อทำอะไร หรือว่าเกิดมาเพื่ออะไร เพราะว่าความเกิดเป็นเรื่องของกรรม ที่ตกแต่งมาให้เราเกิด แต่การที่ได้เกิดมานี้ ก็ควรจะดีใจ เพราะว่าในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เกิดมาเป็นคน เป็นความประเสริฐ เป็นสิ่งที่ได้ด้วยยาก แม้พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงว่า กิจโชมนุสสาปฏิลาโภ การได้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก หรือบางแห่งท่านก็แสดงไว้ว่า เป็นของประเสริฐที่สุด ความมีภพมีชาติเป็นมนุษย์ เป็นของประเสริฐที่สุด การที่จะดำรงอยู่ เพื่อให้ความเป็นมนุษย์เป็นไปในทางที่ดี ประสบกับความสุขสวัสดี นั้นเป็นการยาก และเป็นสิ่งที่จะต้องอาศัยมูล อาศัยเหตุผล อาศัยหลักการ เป็นเครื่องปฏิบัติ เป็นเครื่องช่วย หลักการที่มนุษย์เราใช้โดยทั่วไป ก็คือหลักธรรมในทางศาสนาของแต่ละศาสนา ก็โดยคิดว่าท่านผู้ประกาศศาสนานั้น ในบางสายก็อ้างว่าได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้มาช่วยมวลมนุษย์ และบัญญัติคำสอนต่างๆว่าอย่างนี้นะ เป็นเหตุแห่งความดี อย่างนี้เป็นเหตุแห่งความไม่ดี ในบางศาสนาที่ตรัสรู้ค้นคว้าธรรมะ พบสัจธรรมความจริง พบอริยธรรม ธรรมะอันเป็นสิ่งเป็นความประเสริฐ เป็นหลักการที่บุคคลประพฤติ ปฏิบัติแล้วเห็น เห็นจริงรู้จริง ตามและดีจริง เช่นหลักธรรมะในทางพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าได้นามว่าสัมมาสัมพุทโธ ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง ความที่เราเชื่อในความตรัสรู้ของพระองค์ เราก็ต้องปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติตาม ผลแห่งการปฏิบัตินั้นก็ปรากฏ ที่ปรากฏนั้นคือปรากฏแก่ผู้อื่นบ้าง และปรากฏแม้แก่ตัวของเราเองบ้าง ความปรากฏแก่ผู้อื่นนั้นอาจจะไม่แจ่มชัดนัก แต่ว่าการปรากฏแก่ตนเองแจ่มชัด เพราะฉะนั้นธรรมะในทางศาสนาจึงมีข้อหนึ่งว่า ปัจจตังเวทิตโบวินยูหิ อันผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน คือเมื่อเราปฏิบัติเพื่อตนเอง เราก็รู้ธรรมะด้วยตนเอง รู้เฉพาะตน ในฐานะพุทธศาสนิกชน ควรปฏิบัติตนอย่างไรก่อน ในหลักการใหญ่ๆ พุทธศาสนิกชนก็ยึดมั่น ในพระรัตนตรัย ในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ความยึดในพระพุทธไม่ใช่อุปาทาน แต่ว่ายึดเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นำภาวะแห่งแห่งพระองค์มาเป็นตัวอย่าง นำธรรมะของพระองค์มา ประพฤติปฏิบัติ นี้ก็เป็นลักษณะของการยึด เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เพราะว่าเมื่อยึดอย่างนี้เป็นเหตุให้เราปฏิบัติดี ปฏิบัติงาม นี้เป็นข้อหนึ่งโดยสังเขป อีกข้อหนึ่งคือยึดหลักของกรรม ข้อนี้สำคัญ ถ้าเรายึดหลักของกรรม เป็นการยึดหลักใหญ่ในทางศาสนา คือจะไม่ไขว้เขวไปในทางต่างๆ เพราะว่าเมื่อยึดหลักของกรรมแล้ว ก็ตามไปก็ตามไปถึงว่า บาปนั้นมี บุญก็มี เมื่อมีบาปมีบุญ ธรรมะที่จะให้เกิดเป็นบาป เกิดบาปเกิดบุญก็มี เมื่อธรรมะที่จะให้เกิดบาปเกิดบุญนั้นมี ก็จะทำให้โน้มโน้มเอียงไปในทางที่ต้อง ปฏิบัติเพื่อให้ละบาปบำเพ็ญบุญ เมื่อความได้เมื่อความโน้มเอียงไปอย่างนี้ ก็ไปปฏิบัติธรรมะเช่นนั้น ก็เป็นความดีงามความงาม ในหลักการของการเชื่อกรรม ถ้าไม่มั่นคงก็จะเป็นไปเชื่อ สิ่งอะไรต่างๆนานา ผลที่สุดความเชื่อที่แปรปรวนไปอย่างนี้ เลยทำให้การประพฤติปฏิบัตินั้นไม่เป็น ที่แน่นอน ไม่เมื่อไม่เป็นที่แน่นอนก็จะเกิด ความวุ่นวายทางใจมาก คืออาจจะโทษว่าสิ่งนั้นไม่ช่วย สิ่งนี้ไม่ช่วย แต่ถ้าเรายึดหลักของกรรมแล้ว การประพฤติปฏิบัติของเรา จะแน่นอน และจะเห็นว่าอะไรควร อะไรไม่ควร คราวนี้เมื่อเชื่อหลักของกรรมอย่างนี้แล้ว ก็ให้ยึดหลักสามอย่าง คือปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ก็คือว่าหนึ่งศึกษาปริยัติธรรม ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจในหลักธรรมะ คำสั่งสอนปฏิบัติ ก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอน ปฏิเวทที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น จากคำสั่งสอนที่เราได้ปฏิบัติแล้วนั้น คราวนี้ในหลักใหญ่ในทางพุทธศาสนา คือหลักปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ที่ย่นย่อลงมาเป็นศีลสมาธิ ปัญญา เพราะฉะนั้นสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงสอนธรรมะในเบื้องต้นทีเดียว ก็จะทรงแสดงชี้ทางของเอกายนมรรค คือทางไป ทางไปเป็นทางเดียว หรือเรียกชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง อันเป็นศีลสมาธิ ปัญญา นี้เป็นแนวหลักที่พุทธศาสนิกชน พึงปฏิบัติ เมื่อได้วางหลักปฏิบัติเป็นแนวทางใหญ่ๆอย่างนี้แล้ว ก็มาถึงจุดที่ตรงเป้าหมายที่เป็นหัวข้อ ธรรมะ พุทธภาษิตในวันนี้ที่เป็นโสตถิธรรม ท่านได้ทรงสอนแสดงธรรมะไว้ ข้อที่หนึ่ง ปัญญา ที่เป็นเหตุรู้ เป็นเหตุให้รู้ เป็นโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเป็นเหตุให้รู้ ข้อที่สองคือตบะ หมายถึงความเพียร ข้อสามอินทรีย์สังวร ข้อสี่คือความเสียสละ เป็นธรรมะสี่ข้อ และทรงแสดงว่า เห็นธรรมะสี่ข้อนี้ ไม่เห็นธรรมะอื่นที่จะเป็นเหตุ ให้เกิดความสวัสดี ข้อที่หนึ่งองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ หรือปัญญาเป็นเครื่องรู้ ใช้คำว่าโพชฌะ ในที่บางแห่ง แปลว่าธรรมะเป็นเครื่องตื่น คือปลุกให้คนตื่น ตื่นในที่นี้ คือตื่นจากความ หลับ ด้วยอำนาจแห่งกิเลสคือปัญญา ความที่เป็นมนุษย์ชีวิตดำเนินไปโดยลำดับ จากชีวิตในเบื้องต้นจนถึงสุสาน คือความตาย ป่าช้าของชีวิตในลักษณะของชีวิต ที่ต้องดำเนินไปอย่างนี้ ต้องหวังอันหนึ่งว่า ให้เกิดความสวัสดี ความสวัสดีนี้ท่านแยกออกไป หรือควรแยกออกไปเป็นสองอย่าง คือความสวัสดีในทางโลก และความสวัสดีในทางธรรม ความสวัสดีในทางโลกคือความที่ชีวิตปลอดภัย จากอันตรายต่างๆ อันตรายของชีวิตนั้นมีมาก อันตรายของชีวิตที่เกิดจากภาวะ สิ่งแวดล้อม อันเป็นเหตุที่จะทำให้ชีวิตเป็นไปในทางที่ไม่ดี มีชีวิตที่ตกต่ำ นี่ก็มีกันอยู่มาก แต่ในที่นี้นั้นหมายถึงหลักแห่งความประพฤติ ได้แก่สิ่งแวดล้อมจากกิเลส ต่างๆที่มาผจญ และทำให้เกิดความประพฤติปฏิบัติ เป็นไปในทางที่ไม่ดี อันนี้ต้องใช้ปัญญา คือความรู้ในทางที่จะสร้างสรรค์ชีวิต ของเรา ให้ดีงามขึ้น การใช้ความรู้ในเบื้องต้นคือ เนปกะปัญญา เป็นความรู้ในชั้นที่ครองตน รักษาตน ให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบ ควบคุมความประพฤติความดีความงามด้วยธรรมะ การที่คนเราปลุกคน ปลุกตนให้ตื่นด้วยเหตุ ด้วยผลต่างๆ ปลุกตนให้ตื่นด้วยวิชาความรู้ แม้จะเป็นความรู้ในทางโลก ก็สามารถนำตนให้ประสบกับภาวะ ที่ดีงามดังที่รู้กันอยู่ เห็นกันอยู่ นี่ก็ต้องใช้ปัญญา แต่ถ้าใช้ปัญญาควบคุมความประพฤติ ทางกายทางวาจาทางใจ ก็ยิ่งพบความสุขสวัสดีเป็นอย่างมาก ในทางพระพุทธศาสนา สอนหลักปัญญาเช่นอย่างหลักของสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบในเบื้องต้น เราจะมองเห็นอย่างง่ายๆ พระพุทธองค์ทรงสอนนี้ ชี้ในเบื้องต้นว่า ให้เห็นความทุกข์หรือให้รู้จักความทุกข์ ทุกข์ในทางโลกก็มี ทุกข์ทางธรรมก็มี ทรงแสดงให้รู้ให้เห็นก่อน นี่แสดงว่าพระองค์ทรงทราบถึงความจริงของชีวิต ว่ามีทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงแสดงให้รู้เลยว่าปัญญา คือความมีเหตุมีผล เป็นเครื่องแก้ทุกข์ได้ เช่นอย่างว่าทุกข์ที่เกิดจากความยากจน พระองค์ก็จะทรงแสดงธรรมะ ในข้อที่เรียกว่าอุฏฐานสัมปทา คือการถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร และทุกข์ที่เกิดจากอะไรต่างๆ ก็ได้ทรงแสดงเหตุ แก้ไว้ทั้งหมด และจนกระทั่งถึงที่มองเห็นว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ นอกจากความทุกข์นั้นไม่มีอะไรเกิด นอกจากความทุกข์ก็ไม่มีอะไรดับ นี่เป็นเหตุผลในขั้นสูง ถ้าเรามีอะไรเกิดขึ้นเป็นความทุกข์ เช่นสังขารทุกข์ประจบกับทุกข์ที่เกิดแต่สังขารร่างกายของเรา หรืออาคันตุกทุกข์ ทุกข์ที่จรมาต่างๆล้วนมีเหตุทั้งนั้น ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นดับไป เมื่อทุกข์เหล่านั้นเกิดขึ้นได้ ทุกข์เหล่านั้นก็ดับได้ เราใช้ปัญญาพิจารณาดังนี้ ไม่ใช่เป็นไปกับความทุกข์นั้น ไม่ใช่โศกเศร้ารำพันกับความทุกข์นั้น แต่ว่าทุกข์เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ และที่แก้ไขได้อันแท้จริงก็คือว่า รู้ความจริงว่าทุกข์มีจริง ทุกข์ดับได้ด้วยปัญญา ใช้ปัญญาในเบื้องต้น ถ้าเป็นโลกิยทุกข์ ก็ใช้ปัญญาแก้ไขปรับปรุง เฉพาะกิจที่เกิดขึ้น ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกิเลสก็ใช้ปัญญาแก้ไข ด้วยธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นอย่างว่าการแก้ไขขั้นสูง ก็แก้ด้วยการปฏิบัติธรรมะขั้นสูง หรือกิเลสมากก็ต้องใช้ปัญญามาก ใช้ธรรมะมาก เข้าไปปรุง เข้าไปแก้ไข คราวนี้ถ้าบอกว่าความที่ใช้ปัญญาอย่างนี้ ยังไม่แจ่มแจ้ง ท่านก็สอนให้ใช้ ตบะ คือความเพียรเพื่อพยายามที่จะทำ ตบะนั่นคือความภาคเพียร ภาคเพียรพยายามในการที่จะละกิเลส ข้อนี้ท่านใช้ตบะ หมายถึงความเผาไหม้ เผาไหม้กิเลส สิ่งที่จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ อะไรที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ใช้ความภาคเพียรพยายามเผาไหม้ คือเผาไหม้อย่างไร เช่นอย่างว่า ชีวิตไม่พบความสุขสวัสดีเพราะ ความคิดต่างๆที่มากลุ่มรุมจิต นำจิตให้ฟุ้งซ่านไป เราก็นำเอาธรรมะข้อตบะนี้มาแก้ โดยบำเพ็ญสมาธิ สงบจิตใจ จนสามารถที่จะเผาความฟุ้งซ่าน อันนั้นให้สงบลงไปได้ แต่ต้องเป็นตบะ คือความภาคเพียรพยายามใน ลักษณะที่ทำจริง ท่านจึงใช้คำในที่นี้ว่าตบะ คราวนี้ที่เป็นอย่างนี้คือความทุกข์ต่างๆ หรือความไม่มีความสุขต่างๆ ไม่มีความสวัสดีต่างๆนั้น เพราะอะไร เพราะการขาดสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่าอินทรียสังวร ความสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูก ลิ้นกายใจ แม้ในขั้นธรรมดา บางทีเราก็มอง คนนั้นเป็นอย่างนี้ มองคนนี้เป็นอย่างนั้น หรือว่าเห็นอะไรก็ไม่ค่อยชอบไปหมด จะได้ยินเสียงก็ไม่ค่อยถูกใจ สิ่งใดๆอะไรก็มาก็ไม่ค่อยถูกใจ เรียกว่าเอาแต่ใจของเรา หรือบางทีก็ตามใจของเรา จะให้ได้ในสิ่งนั้น จะให้ได้สิ่งนี้ มันก็เป็นลักษณะของความไม่สำรวม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรง สอนไว้ว่า ให้สำรวมให้ระแวดระวัง ให้ใช้ความคิดสอดส่อง ใช้ความสำรวมระวังให้มาก และต้องมีความเสียสละ ความอดทน ความเสียสละในที่นี้ท่านไม่ใช้ว่าคำว่าจาคะ แต่ใช้คำว่านิสสกะ แปลว่าการเสียสละที่เน้นหนักให้มาก ไม่ใช่เสียสละวัตถุ พัสดุสิ่งของแต่เพียงอย่างเดียว แม้อารมณ์ต่างๆเป็นต้นว่าความรักความชัง ความหลงความกลัว หรืออารมณ์ที่จะก่อให้เกิดความกระทบกระทั่ง ได้ เช่นความโกรธที่เกิดขึ้นก็ต้องพยายาม อดกลั้น คือมีความเสียสละอดทน อดกลั้นเอาไว้ ถ้ามีธรรมทั้งสี่ข้อนี้เป็นแนวปฏิบัติแล้ว ความสวัสดีแก่ชีวิตนั้นก็จะเกิดมีขึ้น คือจะเกิดความสวัสดีทั้งทางโลก เกิดความสวัสดีในทางธรรม ความสวัสดีทางโลกก็ทำให้ตัวของเรานี้ ประสบกับความสุขความเจริญไม่ตกต่ำ เพราะมีความเพียรมีปัญญา รู้จักระวังรักษาตน รู้จักข่ม รู้จักเสียสละ ในเหตุที่จะทำให้เกิดความทุกข์ได้ ส่วนในทางธรรม สิ่งที่เป็นเหตุก่อให้เกิดความทุกข์มาก ก็คือกิเลส เรื่องเศร้าหมองใจนั่นเอง เมื่อปัญญารู้เท่านั้น รู้เท่าทัน มีความเพียรพยายามที่จะมีปัญญา ให้รู้เท่าทัน และไม่เพลิดเพลินไปตามอารมณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาทางอายตนะ ทั้งหกคือตาหูจมูก ลิ้นกายและมนะ คือใจ รู้จักระวัง รักษาอายตนะ ทั้งหก ซึ่งจะเป็นตัวก่อให้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ และรู้จักอดกลั้นเสียสละ ตามเหตุผลก็จะ ได้ประสบกับความสุขสวัสดี ที่เรียกว่าโสติธรรม พระธรรมเทศนาในโสติธรรมกถา มีเนื้อความดังแสดงมา เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้
สาธุ